แล้วผมโอ้โหพบกับ ไอ้ห่ากับกู
ต้นตีนทีวี
ส้มเตียนเชียงเวียง อยู่กับช่างส้มเตียนเชียงเวียง มีแต่ความหักความเจริญไม่มี ไปกันครับโอ้โหนำทีมโดย มองเองเครครับมองเองเคร พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ไปไหน
เสียรองเท้ามึงนี่ไม่ต้องใส่แล้วมั้งกูว่า ฮะเสีย รองเท้า <laughs> มึงเป็นถึงเสียมึงใส่รองเท้าเนี่ย มันเหมือนพระขี้ริ้วห่อทองไหมมึงนี่
ยกขอทองไปสิ พี่สิไม่ว่า
ไปกันแล้วครับโอ้โห น้ำมาปลากินมดน้ำรถมดกินปลาน้ำขึ้นมาปลาไม่มี มาถึงกันครับโอ้โหริมเลยนะครับโอ้โหพี่น้อง โอ้โหแต่งตัวแล้วพี่น้องกำลังถอดเสื้อผ้าโชว์หางงัวช้าง เสียพุ้ย เสียมันบ้าคอยไปได้การล่อ อาหารโอ้ยผ้าโอ้ยผ้าใหญ่ดิผ้าใหญ่ดิ ดูนะวิธีล่อ ให้แมลงมาครับแล้วก็มีปลามากินแล้วเราจะทอดแหใช่ไหมโอ้ผ้าโอ้ผ้าโดยแนวนอน นี่ครับปลาครับพี่น้อง
ใครเป็นพี่น้องมั้ง
พี่น้องครับพี่น้อง อย่าว่าแต่ปลาเซลมอน ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวปลา
อ๋อบ้านั่นเอ้ยเฮียอยู่ไม่ตัว ตัวบเจียนนี่อย่างนี้เลย
โอ้
ตัวตี
นี่บอกตรงนะปลาขึ้นเยอะมากเลยวันนี้
ไม่จะคุยนะ คุยซะหน่อยเถอะ
ปลาขึ้นเยอะมากเลยครับ จะพูดอยู่คำเดียวปลาขึ้นเยอะมากเลยนะวันนี้บอกตรง
อย่าพูดมากเจ็บคอ
นี่วันนี้นี่ปลาขึ้นเยอะมากเลยครับ
<laughs> โอ้ยยังมาสารเรื่องความหมายอยู่นะ
นี่ผมจะบอกนะวันนี้ปลาขึ้นเยอะจริงๆ
ก็แต่ใครยังไม่มีเลยพี่ แต่ไม่เห็น โอ้โห นี่ครับ จากอย่างนี้นะพี่น้อง
นี่กุยเราละอยู่ก็ปวด
ลงไปแล้วหนึ่ง ฟังแหกไม่ค่อยสวยนะคนนี้
โอ้ยโอ้ยทำมาทำอะไรแล้วเจ๊
ฮะ
ทำมาเกลียดอ่ะก็เลยแห่บุญอ่ะ
ตัวนะ
จับไม่ได้เอาไป
อ๋อเขาบอกได้ปลาตัวนั้น ปลามันอยู่ข้างบนเขาบอกปลาอะไรมันอยู่ข้างบนปลาอะไรพูดอย่างนี้นะ
ดูครับพี่น้องดูดูครับดูดูดู
ได้ปลาอยู่วันนี้ปลาขึ้นนะครับ บอกตรงวันนี้ปลาขึ้น
ปลาชุกชุมครับวันนี้ ดูครับ อันนี้แค่
ถ้าจะบอกตรงวันนี้ปลาขึ้นจริงๆนะครับ
เป็นยากความมือเลยครับ
วันนี้ปลาขึ้นนะครับวันนี้บอกตรงนะวันนี้ปลาขึ้น วันนี้ปลาขึ้นนะครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ
โอ้
ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่วันนี้ปลาออกนะครับปลาวิ่ง
ปลาเยอะใช่ไหม
ก็มีปลา ก็แค่นี้แหละวันนี้มีปลานะครับวันนี้
เนี่ยบัวพัด โอ้ยโอ้ยดิ้งใหญ่ดิ้งใหญ่
เงินเอาโบ้นอนที่ดีครับ
เออ
เดี๋ยวอ๋ออีกเชี่ย มึงมาตอนไหนวะไม่เห็นเลย
นี่ฮะ
บอกว่าชั่วโมงชั่วโมง ต้องบุกเจอที่มั้ย
เจอที่ไหน
ไปยาเลย
นี่ให้เปิดแล้วคุยเลย ชมผลงานทอดจากที่ไหน
แล้วที่ไหนแล้วที่เราบอก
ปุ๋ยอะไรเลย เสียกูเอาแล้ว วิธีจับแหนะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ โห
มึงมากดดันนะ
ดึงเข้าไป
มันเป็นน้องคนเนี่ย พอ
โอ้ยจะนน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 ดิ้ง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  โอ้ยไม่ใช่ธรรมดา ขนาดโดนกินไม้นะไม่ถึง3 วันไปเยอะเลยมาหน้าไปชูกะเป็นไง
คนในตัวเลือดหมดเลย ดู
ปลายัง
ปลา
จะชื่ออะไรหัว ปลากกคางปลากกหัวยาว ปรากฏว่าเป็นปลา เสียกูเอาใหญ่นะครับ ไฟฉายข้อหัวก็ไม่มี มาไฟฉายหาอะไรไม่รู้โอ้ยตกลงมาดิ้ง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  โอ้โหแต่ไม่แต่เก็บพอเชยบ้าแต่ ยังเก็บเยอะเลยข้าววิ่งไหม
ปรากฏครั้งนี้อะไรนะ
สูงทางพอดี มีชื่อตะโคโคคีบ ไก่เลยโพดอะไรไม่ดูว่าแต่ละโบกิโลกี่กิโล น่าฉีฟ้าเงาโอเลยบริหารในโคตรโคตรกัน
เนาะตื่น ชอบตัวนี้
ดึงแห้งหน้าสองคนเนี่ยโอ้โห ดูว่าได้กี่ตัวครับพี่น้อง พี่น้องครับโอ้โหเอากี่ตัวเอาละเอาละเอาเขาไม่อยู่จริงๆครับโอ้โหน้ำเมยชักกว้างครับพี่น้อง อือหือ คนแรกมากี่ตัวครับอือหือ ได้ครับได้ดูครับดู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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ซับตัว มันเหลวบือเจจู
ไม่รู้เลย
ว่ามันแล้วเจออ่ะ ดูครับโอ้โห ใหญ่มากแล้วดูครับโอ้โหสะบัดไปสะบัดมาครับโอ้โห
มึงหมายถึงปลาเรืออะไร
<laughs> กูหมายถึงปลา
เอาเลย
อย่าคิดสร้าง อย่าคิดเล็ก อย่าคิดมากอ่ะ อือหือดูครับ แต่ละตัวครับพี่น้องครับอือหือ ไม่จะคุยครับ
คุยก็หาว่าพูดอยู่แค่
โอ้โหล่วงครับพี่น้อง อือหือตัวนั้นเนี่ยอือหือ สายใหญ่มากครับพี่น้อง สามตัว1 กิโลอ่ะ ตัวนั้นนะอือหือ ขยับกันใหญ่ครับพี่น้อง เสียงแต่จี้หรือยังได้
ก็ละ บอกว่า
มีแอปรอละ
เรามาเลยสอนหัวนะ
มันดูไปดูอยู่ว่าเนี่ยมันกว้างเนี่ย
คลายได้ไหน บ้าหมอยเนี่ยมาบูบูละ ดูครับแต่ละตัว กูเสียกูครับ แต่ละครั้งแรกได้ขนาดนี้ถ้าครั้งที่สองจะได้ขนาดไหน
ครั้งแรกได้เท่าไหร่นะ7
ครั้งแรกได้แค่7ครั้งที่สองได้แค่อะไร
4
หมัน <laughs> ครั้งที่สามสนุกจังเลยผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม
เฮ้ย
ช่างดูครับ
ไม่เยอะเลย เนี่ยบ้านนิ่งอีกแค่
ปลา4 กิโลกว่าแล้ว
นี่ ประมาณ4 กิโลแหละ ใช่ไหม อันนี้กับอันนี้2 ขีดตีไปใช่ไหม เออ
จะช่างอะไรกันนะ
ยังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไปตาหลวมอ่ะ
<laughs> มันก็เทป ลาได้แล้ว ว่าปล่อยแล้วเลย มึงพูดแต่นากิโลมึงเนี่ยกิโลเดียวกิโลมึงอะไรติดลบ9 ขีดละ
ติดรถไม่ได้
จะเลิกช่างได้ไหมเนี่ยโอเคแล้ว
อืม
ก่อนเนี่ย หนูเอาวัดเถอะ เราขอเนี่ย
ก่อนตอน โอ้
เราขอเอา 1 ขีดเลยอะ
1 ขีดโอ้ย
2 ขีดอะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับ
โอ้ โชว์หุ่นอะ
นี่ว่ากบมึงจะออกมาก่อน มึงไม่รู้อีก เฮ้ย กูบอกแล้วปลาหลีกระดกออกมาแล้วเนี่ย นี่ นี่
อ๋อ พอแล้วก็
ตีลังกา เอ๊ะ เอ๊ะ ขออีกตัวเนี่ย
โอ้โห ผมถ้าเบะบ้านนี่
จอดรู้ได้ว่าจะกิโลเลย เฮ้ย เสีย ได้กี่รอบเสีย เนี่ย กบมึงไปแล้วเนี่ย
3 โล 2 ขีด
นี่มาไป
คนละ 1 โลแล้วก่อนนะ
ไม่เอาเหรอ
เอากะ
เนี่ยหนีไปตัวหนึ่งแล้ว
ไหนวะ
นี่จะบอก
ให้เอลวีเหรอ
นี่ปลากกคาง
ปลากกคางเหี้ย
ปลากก
ปลากดทองชัดๆ เลย
ปลากกเหลือง เจ็ดพอเด้อ เว้ย ออกกำลังมาทุบเลย อีกฮะ เฮ้ย มึงก็เบาๆ หน่อยเดี๋ยวกะละมังแตกพอดี
ไม่รู้ละ อะไรด้วยเนาะ
นี่ยอมแม่ด้วย นี่ปลาหางนกยูง
นั่นคือมายัง
มาไหมล่ะเนี่ย
ฮะ
มาไป นี่ เอ้ย เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อนะ ปลานี้เดี๋ยวมาชี้ๆ ด้วยมาแล้วนะ
ชิวได้นะบนดู
บอกแล้วปลาขึ้น มึงไม่เชื่อ นี่ อึ่งอ่าง เสีย อึ่งอ่างมึง
ปลามันนี่เลย
กูคิดจะอึ่งอ่าง
ใส่ ไอ้ส้นตีน
ว่าปลาหลักอะ ถ้าปลาหลักอะไม่ใช่เนี่ยสองตัว
ปลาหลักเนี่ยอะไร อ๋อ ปลางู
อันนี้ปลาเล็กๆ เนี่ย เอ้ย เสีย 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 ออกมาแล้ว เสีย เสีย เด็กมึงออกมาแล้ว เด็กเสีย
โอ้ย เหี้ย หาย
ไว้เวลาละ นี่ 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 นี่
มาเสีย
พอได้ก่อน พอได้
ส่งบ้า บุตรกิน พอที่เขามือบ้า พอที่เขา
แต่ก็ตัวที่เราพ่อมันเนี่ย มันก็ไม่ตีให้ดูเวลาปล้อน
มันรอให้ดูไปได้ เวลา
กี่จอแล้วเนี่ย
กี่จะปัดโท บัดโท
เลยใช่ไหม
ดีแล้ว
อ๋อ เหี้ย
โอ้ เขาเลยว่าเราจะคือเบ้
โอ้ เจ้าป้า ป้า ป้า
ไม่มา ไม่มา
ป้าผัว
โอ้ เลย
นี่นะ
ได้เลย
ก็ไป ว่าเลย เฮ้ย ได้เกาะ ได้เกาะ หมูท้องน้อง
มาเฮีย
บอก
เฮีย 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 เลยไป เลยไป
เฮียกบ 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 ညါလီၤက့ၤန့ၣ် ထံကျိလၢဘၣ် န့ၣ်တမဲာ်ကျိဒံးအီၤ
<laughs>
ပှၤညါနၤဝဲမၤဖဲဘီလဲၣ်နၤထံၣ်ဝဲ မ့ၢ်လၢဖးဒိၣ်ဘျၢၣ်ဝဲ ညါကီးဆဲးကျံယဲန့ၣ် ညါကဖးဒိၣ်ဘူးကဘိန့ၣ် ဖးကီးန့ၣ် မ့ၢ်ကီးမဲာ်ထီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဟုးလဲၤထံမဲာ်ကျိကီး မဲာ်ထီၣ်ထံဖိကျိန့ၣ် န့ၢ်ဝဲဘၣ် ဖဲယဲထံဖိကျိညါဘၣ်ထီၣ်န့ၣ် ဝဲသုရသူလံလါလဲၣ် လါစးလဲၣ် ယသးက့ၤထီၣ်ကဲဘၣ်ဒီး ဆိကမိၣ်ညါထီၣ်
ဘၣ်ထီၣ်ကဲလီၤဘၣ် ယခါမတ့လဲၤလူၤ
တသ့လဲၣ် ထီၣ်ဝံၤဒ်လဲၣ်
ဘၣ်ဒီးဘၣ်ဒ်ဒီး ဝဲနီၤလီၤအံၤ
နီၤ
တုၤလီၤသုတဲဟီ သုတုၤလီၤတဲတုၤလီၤလၢန့ၣ်လီၤ
တဲမၤဃါ ဘၣ်ထိ
အံၤစံးတ့
တထဲခါဟံးခါတဲ တပာ်ပာ်န့ၣ်
ယဲန့ၣ်မ့ၢ်အီၤတဲပတဲန့ၣ်လီၤ
ไม่มีปะ นี่ไง แต่เยอะแยะ
แล้วแต่พี่แต่
เอามาอีกแต้ม